แล้วเท่าไหร่ เราจะพูดถึงว่า ทุกคนน่ะต้องเสีย ภาษีมูลค่าเพิ่ม
เรา
ทุกคน
เราซื้อโซดา โซดาราคาที่เราซื้อนั้นบวกภาษีไปแล้ว
ใช่
เราเสียภาษีทางอ้อม
ใช่
ซื้อนม ซื้ออะไรก็ตาม
อืม
ที่มันเป็นสำเร็จรูป
อืม
ยกเว้นอาหาร
อืม
นะครับ เราเสียภาษีทางอ้อมทั้งนั้น
อืม
เข้าใจตามกันนะครับ
ใช่
เอ็มร้อยห้าสิบลิโพต่างๆพวกนี้เราเสียภาษีทางอ้อม
อืม
บริษัทก็เสียภาษีให้เราแล้ว
อืม
แล้วเขามาบวกเป็นราคาขาย
อืม แล้วคิดดูประชาชนกี่ล้านคน
โอ้เยอะครับเยอะ ตอนนี้หกสิบเท่าไหร่ หกสิบหกล้าน เอาขอจบตอนนี้อย่าถ่าย
หกสิบหกล้าน เอาแค่เสีย คนปีละสิบบาท
โซดาหนึ่งขวด ที่เขาขายราคานี้ให้เราเนี่ย คนคน คนที่ผลิตขึ้นมาเขาบวกภาษีไปแล้วนะครับ เราเสียภาษีทางอ้อมครับ ไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรสบู่ก้อนละห้าบาทสิบบาท คุณก็เสียภาษีครับ
อืม
คุณเสียภาษีทางอ้อมแล้ว
อืม
เพราะไอ้ราคาที่เขาขายให้เรานั่นเขาบวกภาษีไปแล้ว นะครับ ขอให้เข้าใจตามนี้ทุกคน หาเช้ากินค่ำ เก็บของขาย
อืม
คนเก็บของขายเขาไปซื้อของในเซเว่นไปซื้อของตามร้านต่างๆที่มันสำเร็จมาแล้ว
อืม อืม
ตรงนั้น เขาเสียภาษีทางอ้อมครับ
อืม
ทุกคนเสียภาษีหมดครับ
อืม
คุณมาแบ่งชนชั้นวรรณะ ให้ไอ้พวกนี้ไอ้เนี้ย มันได้อยู่ได้กินสะดวกสบาย
อืม
แต่คนที่จนจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ มันคืออะไร เอาจบพอแล้วอย่าถ่ายโอ้
<laughs>
เอ้าไปฉายอีก
นี่พูดถึงพูดถึงว่า รัฐบาลอย่าทำเป็นแก้โง่ว่า ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาให้ประชาชน ทั้งที่ประชาชนน่ะเอาเงินให้พวกจ้างพวกคุณมาบริหารบ้านเมืองอ่ะ
อืม
เออ แล้วคุณจะมาพูดว่า
ทั้ง
จะหาเงินที่ไหนมาให้ประชาชน
ทั้งเงินเดือนทั้งเบี้ยประชุม
เออ แล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนมาให้ประชาชน แล้วคุณเอาเงินที่ไหนมากิน ไม่ใช่เงินภาษีประชาชนเหรอที่คุณเอามากินมาใช้ที่เขาให้คุณน่ะ จริงอยู่มันแค่ แค่คนละแสนสองแสนอะไรเงี้ย แสนสองแสน ประชาชนคุณให้เขาสามพันห้า ต่อหัว คือมันเยอะก็เลยต้องให้สามพันห้า แล้วคุณอะไรมาวัดเป็นกฎเกณฑ์ตรงไหนที่ที่ให้เขาสามพันห้า คุณไม่ได้วัดตรงที่ ค่าใช้จ่าย ค่าโสหุ้ยค่า สิ่งที่เขา สิ่งที่เขา เสียเงินจ่าย เอ่อภาษีทางอ้อมเนี่ย ตั้งแต่เขาเริ่มเสียมาจนบัดนี้น่ะมันประมาณเท่าไหร่คุณเอามาคำนวณแต่ละหัวสิ
นมลูกผ้าอ้อมลูกแล้วเสียทั้งนั้น
อืม คุณเอามาเอา เอามาคำนวณดูซิว่า มันจะคุ้มกับที่คุณให้เขาไหมสามพันห้า หรือสี่พันหรือห้าพันที่ให้มาก่อน แล้วยัง คุณคุณมีหน้าที่มาดูแลประชาชนนะไม่ใช่คุณมีหน้าที่มา มา ต่อต้านประชาชน ก็ให้คุณมามีหน้าที่มาปกครองบ้านเมืองมาดูแลบ้านเมือง ให้เจริญรุดหน้าให้เจริญก้าวหน้า ไม่ใช่ให้คนมา ต่อล้อต่อเถียงกับประชาชน เวลาเขาเดือดร้อน ไม่ใช่ ให้คนมา หาเรื่องกับประชาชนและใช้ กฎหมาย ใช้เงินภาษี ต่างๆนานาที่ ประชาชนเอามาให้คุณใช้น่ะ คุณเอามาทำร้ายประชาชน มันไม่ถูกนะผมขอพูดแค่นี้แหละนะ คุณทำไม่ถูก ต่อไปนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อะไรจะเกิดมันต้องเกิด เพราะว่าประชาชนน่ะเขาทนไม่ได้แล้ว ผมพูดแค่นี้แหละ จบ
โอ้โห